สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับคุณครูน้ำกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆดูซิวันนี้คุณครูน้ำพาเด็กๆมาดูอะไร คุณครูน้ำพาเด็กๆมาดูบรรยากาศการเข้าแถวตอนเช้าค่ะ ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าลานร่มแก้วนะคะ ที่โรงเรียนของเราเนี่ย จะมีลานร่มแก้วเป็นอาคารโดมนะคะ ที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าแถวตอนเช้าแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ บริเวณเนี้ย เด็กๆจะไม่โดนแดด ไม่โดนฝนสามารถทำกิจกรรมได้เยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆเห็นแล้วอยากมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ด้านหลังคุณครูน้ำนะคะ พี่ๆจะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย นี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะ การเข้าแถวตอนเช้านะคะ เป็นการ ฝึกระเบียบวินัยนะคะ ให้เด็กๆตรงต่อเวลา เด็กๆมีระเบียบวินัยในการเข้าแถวนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูน้ำนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวน แบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกค่ะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนกันไปนะคะ คุณครูให้เปรียบส่วนรวมเป็นหัว ส่วนย่อยก็คือมือสองข้างนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมเนี่ยหมายถึงอะไร ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของสองจำนวนขึ้นไปนะคะ โดยจำนวนในส่วนย่อยเมื่อรวมกันก็จะได้ในรูปของส่วนรวม และจำนวนในรูปของส่วนรวมเมื่อแยกออกนะคะ ก็จะได้ส่วนย่อยนั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ สมมุติว่าหัวคือส่วนรวม หัวของคุณครูน้ำ คือเลข 5 ใช่ไหมคะ ส่วนย่อยก็คือมือสองข้าง มือสองข้าง ก็คือ 2 บวกกับ 3 กลายเป็น 5 นั่นเองนะคะ นี่คือส่วนย่อยสองข้าง ส่วนรวมผลลัพธ์ก็คือตรงหัวนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถแทนค่าได้ง่ายๆ เวลาทำเด็กๆจะได้ทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างมาให้น้องดูนะคะ เรื่อง ค่าส่วนรวมและค่าส่วนย่อยนะคะ กับการบวกค่ะ
ส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนสาม
แยก3เป็น1กับ2แยก3เป็น2กับ1 1กับ2เป็นส่วนย่อยของ3แยก3เป็น3กับ0แยก3เป็น0กับ3 0กับ3เป็นส่วนย่อยของ3 ดังนั้นส่วนย่อยของ 3 มี 1 กับ 2 และ 0 กับ 3
เด็กๆดูนิดนึงนะคะ ส่วนรวมนะคะก็คือเลข3นั่นเอง ทีนี้ส่วนย่อยเนี่ยมันจะมีเลข1กับเลข2หรือเลข2กับเลข1นั่นก็คือการสลับที่นั่นเองนะคะ1บวกกับ2ก็มีค่าเป็น3ซึ่งคือส่วนรวมนั่นเองนะคะหรือ2บวกกับ1ก็มีค่าเท่ากับ3นะคะส่วนย่อยคือ2และ1รวมกันกลายเป็นส่วนรวมก็คือเลข3หรือ3นะคะแบ่งส่วนย่อยได้ก็คือ3กับ0หรือ0กับ3นั่นเองมันคือจำนวนเดียวกันนะคะ2จำนวนนี้แค่มันสลับที่กันเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ
ส่วนย่อยส่วนรวมของ
จำนวนสาม
เอาล่ะ
แยกสามเป็น
ทีนี้นะคะเด็กๆดูตัวอย่างแล้วนะคะทบทวนแล้วว่าส่วนย่อยส่วนรวมคืออะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูนะคะ พาเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดกันเรามาฝึกทำกันการฝึกทำแบบฝึกหัดจะช่วยให้น้องเก่งขึ้นนะคะลูก เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่59นะคะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ หน้าที่59ค่ะ เปิดแล้วยังเอ่ย เปิดไปแล้วทีนี้น้องมาดูตัวอย่างจากคุณครูนิดนึงนะคะ ตัวอย่างนะคะส่วนรวมคือวงกลมอันใหญ่ๆนี่ตรงนี้นะคะคือส่วนรวม ส่วนรวมคุณครูน้ำบอกว่าเปรียบเสมือนหัวใช่ไหมคะ ส่วนรวมตรงนี้เราเปรียบเสมือนหัว นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าส่วนรวมส่วนย่อยเล็กๆด้านหลังนี่สองอันเราเรียกว่าส่วนย่อยนะคะ ผลบวกของส่วนย่อยทั้งสองอันนะคะ ก็ จะเป็นผลบวกของส่วนย่อยก็จะกลายเป็นส่วนรวมนะคะลูก ทีนี้มาดูคุณครูน้ำจะยกตัวอย่างให้น้องดูก่อนเริ่มลงมือทำแบบฝึกหัดนิดนึงนะคะก็คือ สมมุติว่าคุณครูน้ำวิธีการง่ายๆนะหนูใช้นิ้วของหนูในการนับหรือหนูจะเอาฝาขวดน้ำก็ได้นะคะมาวางสมมติว่าคุณครูน้ำบอกว่า ส่วนรวมคือเลข4น้องก็วางฝาขวดน้ำที่ส่วนรวม4 1 2 3 4 ส่วนย่อยของ4นะคะ ก็คือให้น้อง นำฝาขวดหรือก้อนหินนะคะ ไปไว้ที่ส่วนย่อย2ฝาค่ะ1 2เหลืออยู่ที่ส่วนรวมอีก2ใช่ไหมคะ น้องก็ เอา2อันที่อยู่ตรงนี้นะคะ มาใส่เลย นะคะ ใส่ด้านนี้ ส่วนย่อย2เห็นไหมคะส่วนย่อย2บวก2ก็เท่ากับ เอามาบวกกัน2บวก2ก็มีค่าเท่ากับ4 4คือส่วนรวมค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะ จากข้อนี้นะเด็กๆสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า2บวก2เท่ากับ4มาดูกันแล้วถ้าคุณครูไม่เอา2บวก2ล่ะคะ ส่วนรวมคือ4คุณครูเอาเป็น3อันนี้นะ3เหลือส่วนรวมด้านนี้อยู่1ใช่ไหมคะเราก็เอาอันที่เหลือ มาใส่ด้านนี้ ก็เท่ากับ3เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า3บวก1เท่ากับ4นั่นเอง3คือตัวตั้ง1คือตัวบวกและ4คือส่วนรวมหรือผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เด็กๆเข้าใจความสำคัญของ ค่าส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกแล้วยังคะ อาจจะยังไม่ เข้าใจ เท่าไหร่ ถ้าจะให้เข้าใจเพิ่มขึ้นตามคุณครูน้ำมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่59นะคะ ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกค่ะ มาดูข้อที่1ค่ะ คำสั่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อนี้นะคะส่วนรวมคือเลข4ส่วนย่อยเขาให้มาแล้ว1ตัวก็คือเลข0 0บวกอะไรถึงจะได้4เด็กๆยกขึ้นมา4แล้ว0บวกอะไรได้4 0บวก4นั่นเองนะคะ มีคนตอบถูกแน่ๆเลย เด็กๆเขียนเลข4ลงไปค่ะ และ4 4คือผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ก็คือส่วนรวม0บวก4มีค่าเท่ากับ4ค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนรวมของเลข4ค่ะ1บวกอะไรได้4ดูนะคะ1บวกอะไรคะเด็กๆมีอยู่4ส่วนรวมคือเลข4มีอยู่4เป็น1ไปละ แสดงว่าเหลือส่วนย่อยอีกข้างหนึ่งคือ3นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนเลข3ได้เลยค่ะ ดังนั้น เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า4เท่ากับ1บวกด้วย3 1คือตัวตั้ง3คือตัวบวก ผลลัพธ์คือ4หรือจะพูดง่ายๆว่า4คือส่วนรวม1กับ3คือส่วนย่อยนั่นเองค่ะลูก ข้อต่อไปค่ะ4คือส่วนรวม2บวกด้วยอะไรถึงจะได้4 4คือส่วนรวมใช่ไหมคะ4อยู่ที่หัว ฝั่งหนึ่งได้มา2อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็น2นั่นเองค่ะ เติมเลข2ลงไปค่ะ4เท่ากับ2บวก2ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าส่วนรวมคือเลข4อีกค่ะ เราให้ส่วนย่อยมาแล้วฝั่งหนึ่งคือเลข3 3บวกด้วยอะไรได้4คะคนเก่ง ใช่ค่ะ3บวกด้วย1นั่นเองค่ะ1คือส่วนย่อยนะคะ ต่อไปค่ะ4บวกด้วยอะไรได้4 4ก็บวกด้วย0ค่ะคนเก่ง เขียนเลข0ค่ะ เด็กๆคิดตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูค่าส่วนรวมของเลข7ค่ะ7เท่ากับอะไรบวกด้วย0แล้วได้7เด็กๆคิดเลยค่ะ7นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ7เท่ากับอะไรบวกด้วย1แล้วได้7ก็ค่าส่วนรวมคือ7ใช่ไหมคะใช้ไป1ส่วนย่อยก็จะเหลืออยู่6นั่นเองค่ะ เด็กๆใช้วิธีคิดง่ายๆไม่ต้อง เครียดกับการเรียนนะคะต่อไปค่ะส่วนรวมคือ7ส่วนย่อยคือ2ที่เขากำหนดมาให้ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ที่เหลืออยู่ก็คือ5นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนเลยค่ะ ต่อไปค่ะมี7ค่ะ ส่วนย่อยให้มา3เราก็ออกไป3เหลืออยู่4นั่นหมายความว่า7เท่ากับ4บวก3นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะส่วนรวมเลข7อีกแล้วค่ะ ส่วนรวมคือเลข7ส่วนย่อยคือเลข4อะไรบวกด้วย4แล้วได้7เราออกไป4ค่ะเหลืออยู่เท่าไหร่คะเหลืออยู่3ค่ะ เราก็เขียนเลข3ค่ะลูก ต่อไปค่ะส่วนรวม7ค่ะ ส่วนย่อยคือ5เอาออกไป5ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2ค่ะ2คือส่วนย่อยอีกฝั่งหนึ่งหรือ7เท่ากับ2บวก5นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะส่วนรวมคือ7ค่ะ ส่วนย่อยคือ6เอาออกไป6ค่ะ ส่วนย่อยอีกตัวที่เหลือคือเลข1นั่นเองค่ะ เด็กเขียนได้เลย หรือ7มีค่าเท่ากับ1บวกด้วย6นั่นเองค่ะ และสุดท้ายของหน้านี้นะคะส่วนรวมคือ7เอ๊ะ แล้วเขาให้ส่วนย่อยมาเป็น7แสดงว่าเหลืออยู่เท่าไหร่คะ0นั่นหมายความว่าส่วนย่อยอีกข้างหนึ่งคือเลข0นั่นเองค่ะ7เท่ากับ0บวกด้วย7ค่ะ เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆพยายามใช้ คู่สิบนั้นนิ้วของเราเองนะคะมาช่วยในการคิดหรือน้องจะใช้ฝาขวดหรือก้อนหินก็ได้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งหน้านะคะ ต่อไปค่ะคนเก่ง เปิดไปหนังสือหน้า60ค่ะ คำสั่งค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนมาดูกันค่ะเด็กๆการที่เราฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆมันจะช่วยให้เราเก่งนะคะเหมือนกับคนฝึกวิทยายุทธลูกฝึกต่อยมวยฝึกบ่อยๆก็ต่อยมวยเก่ง ฝึกวิ่งเยอะๆก็จะวิ่งได้เร็วฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆหนูก็จะเรียนเก่งค่ะลูก มาฝึกกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ8ค่ะส่วนรวมคือเลข8ส่วนย่อยให้มาแล้ว2มีอยู่8ใช่ไหมคะให้มาแล้ว2แสดงว่าเหลืออยู่เท่าไหร่คะ6นั่นเองค่ะเราก็เขียนเลข6หรือ8เท่ากับ2บวกด้วย6นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมีอยู่8อีกแล้วค่ะให้มาแล้ว4เหลืออยู่เท่าไหร่คะ4เขียนเลข4เลยค่ะ8เท่ากับ4บวกกับ4นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมีอยู่8ค่ะให้มาแล้ว3เหลืออยู่5ค่ะ เราก็เขียนส่วนย่อยอีกข้างหนึ่งคือเลข5ค่ะ8เท่ากับ3บวกด้วย5นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมีอยู่8ค่ะ มีอยู่8ส่วนย่อยคือ5ที่เหลือคือ3ค่ะ เขียนเลข3ลงไปค่ะคนเก่ง8มีค่าเท่ากับ3บวก5ค่ะ ต่อไปค่ะ8ส่วนย่อยนะคะคือ1ที่เหลืออยู่ก็คือ7นั่นเองค่ะ8เท่ากับ7บวก1นะคะ ต่อไปค่ะ มีอยู่8ส่วนย่อยที่ให้มาคือ8 8เอาออกไป8ก็เหลือ0ค่ะ ดังนั้น8จึงเท่ากับ0บวกด้วย8ค่ะ ต่อไปค่ะ8ส่วนย่อยคือ5ใช่ไหมคะ8ส่วนย่อยคือ5เด็กๆสังเกตด้านบนนะคะ เมื่อกี้เขาให้มา5เหมือนกันใช่ไหม ทีนี้เราก็เขียนได้ว่าอะไรคะเขาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์เอง ก็คือ5บวกด้วย3มีค่าเท่ากับ8ค่ะ หรือมาดูอีกข้อค่ะ8มีส่วนย่อย0แสดงว่าอีกตัวหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ8เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า0บวก8นะคะ8มีค่าเท่ากับ0บวก8มาดูอีกหนึ่งข้อค่ะส่วนรวมคือ8ส่วนย่อยคือ7ค่ะ8เอาออกไป7เหลืออยู่1เราก็เขียนเลข1ไว้นะคะ ดังนั้น8จึงมีค่าเท่ากับ7บวก1นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยนะคะเด็กๆไปฝึกทำนะคะลูก เด็กๆไปฝึกทำนะคะจะได้ฝึกฝนบ่อยๆนะคะส่วนรวมกับส่วนย่อยเด็กๆสามารถใช้มือสองข้างใช้ดินสอใช้สีใช้ขวดน้ำหรือ ใช้ เหรียญอะไรก็ได้นะคะมาตั้งเป็นส่วนรวมถ้าน้องใช้นิ้วแล้วน้อง ไม่พอหรือไม่ถนัดนะคะ เสร็จแล้วหนูก็ฝึกบ่อยๆส่วนรวม2ตัว ขอโทษค่ะส่วนย่อย2ตัวบวกกันเป็นส่วนรวมให้น้องแทนว่าส่วนรวมเก็บไว้ในหัวส่วนย่อย2ตัวที่เขากำหนดมาให้แทนด้วยมือนะคะฝึกทำบ่อยๆแล้วน้องก็จะได้เก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ